โอ้ โชว์ครับแต้มนี้ตัวใหญ่ครับนี่โอ้โห ไปไหนท่าโอ้ นี่ครับสุดยอดครับ ตัวนี้โอ้บาคอใหญ่ครับมาดูใกล้เลยของแท้ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ้าว ปวดอันนี้เล่นของน้อยนะครับโอ้บาคอบาคอ
สองตัวเลย
โอ้ ทุ่มเทครับสองคนนี่เอา เดี๋ยวถึงกันโอ้ย สองคนคุ้มปลาไหลตัวเดียวมาตั้ง
อย่าสิมาสูงหลาย โอ้ย น้ำอีกโอ้ย ไปแล้วใส่รอบวัน
ตัวสี
เอาตัวสีน้ำตาลเนี่ยทำไมมันยาวจัง
คันมันไม่เต็ม เต็มแล้วเต็มแล้ว
ยี่หอย
ยี่หอย
ยี่หอยยี่หอย
แก้ว ต้มเป็ดยี่หอย นวลกันไป ครับข้าวเหนียว ตามแบบฉบับวิถีอีสาน
เลลา channel เย้
เดี๋ยวตั้งไม้ครับ ทีมงาน เหลือ มันเหลืออยู่ พอสมควร ปลาไหลไงครับตัวนี้คุ้มปลาไหลไง สองคนคุ้มปลาไหลตัวเดียวมาตั้ง
อย่าสิมาสูงหลาย โอ้ย น้ำอีกโอ้ย ไปแล้วใส่รอบวัน
นี่เด้
เดี๋ยวไป
เอาเล็บจีกรวดเลยเบ็ด
นี่ไง
ไหนแล้ว
เดี๋ยวไอ้เบ็ดใส่นั่นไปแล้ว
เอามึงพี่น้องจับปลาไหลกัน
บอกว่าท่านขาดคำอย่าสิมาแห้งหลายจะหนก
เอา
หายแล้วตีบัดเนี่ย
ไปทางซ้ายมือโอกอะ พุ่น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 โอ๊กอยู่หนาวโอ๊กน่ะ
น้ำเปีย
ไม่น้ำบ่
เอาเพียงจับไอ้เพชร
เออ
บัดใดมันต้องเพียงจับบัดใดอะ
หัวมัน
ไอ้เลี้ยว
ตัวนี้ไปทางนี้วะ
มันไปทางมุนเร็วผมจับไปหางยุงนั่นน่ะ
โอ้ต่ำตัว มึงกลัวตัวกันเหลี่ยมพอดีโว้ย
ตัวยังไงมันแม่นอีหลี
ตัวอีหลี
เอามันขอแล้วครับ
มีเดี๋ยวมีปลา
เดี๋ยว
มีปลาอีกตัวนึง
สตาร์ทเครื่องรถ
มีปลาอีกตัวนึง มีปลาอีกตัวนึง
อะไรมีอยู่หลายตัว
มีตัวนึง
โอ้สองคนนี้กำลังคุ้มอยู่ครับลุงกับหลานทางนี้สตาร์ทเครื่อง
อีสองตัวเลย
โอ้
สองตัว
ทุ่มเทครับสองคนนี้เหรอ ลุยกันอยู่สองคนครับ ก็ย่อมผักครับน้ำไหลครับว่าท่านย่อมผักนะครับน้ำมันไหลครับ
ไป
เอามาดิ เอามาดิได้แท้ครับ เอาละโอ้ยผุนทั้งลางผุนทั้งลางเลยผู้หนึ่งตัวคุ้มมันไหลเอาไหมเอาปูถอยกันระบังระบาด ทั้งนั้นได้ปลาไหลอีกแล้วคุณโอ้ยทายว่าท่านกิน
ได้วะ
โอ้ตัวนั้นโอ้ปลาไหลหลายครับปลาไหลหลาย
นี่
ปลาไหลเริ่มขึ้นแล้วครับ
บ่เห็นอันนี้บังตาบ้างครับก็นี่หมวกบังตา
คุณโชว์ดู
โชว์ดู
โอ้ปลาไหลหลายครับปลาไหลหลายปลาไหลหลาย สูบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ข้านถอดตรงนี้เราเติมน้ำนะครับ
พ่อไป พ่อไปป้อม
โอ้สามน้ำหมึกเล่ว่ะ
แนวโทรศัพท์แนวโทรศัพท์พูดน่ะ มันไม่มีต้มใบหมุนหรอวะ
เอาวันนี้ใส่สูตรลุยครับเพราะว่าเดี๋ยวไปเอาแหอยู่ครับ
พูดอ่ะเดี๋ยวบังนี่ไหน
โอ้โห ตรงนั้นครับ แน่นอนครับ โอ้โห ปลายังวะ
เห็น
โอ้ได้ อ้าว ปวดอันนี้เล่นของน้อยแล้วครับ โอ้ปลาคอปลาคอ
มาซ้ำมึงอยู่ของ
นั่นน่ะ
คู่ทางคุณเด้อ
โยนเลยปู ยึบ
เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาเดี๋ยวถึงกันโอ้ย
จะไปหาหยอก
โอ้
ไปเง่าวันนี้
ไหลแล้วมันกำลังไหลครับพี่น้อง
เอ้า
มันก็มั่ม
มันสิหยอก
ตัวใหญ่อยู่
ดูแบบนี้เนาะ
มันสิหยอกปลาไหลอีกสักที
บอกว่าหยอกครับแต่ว่าผู้การหยอกก็มู่อีกครับบัดเนี่ย โอ้บัดนี้ปลาไหลๆเลยอะ ขนาดว่าได้อยู่ในหูเลยนี่
ดินแข็งก่อนแล้วแท่ง
สร้างนี่ปลาไหลๆอยู่แล้ว
ปกติสร้างนี่กับปลาไหลหลายอยู่แล้วนะครับ เงียบแล้วบัดเนี่ย
อุปคอยเห็นไหม
สายน้อยๆแต่คุณภาพครับผมโมต้องห่วง ใส่เป็นคู่ถังอ้าว
ไหนวะ
บัว เห็นดอก
ผู้การเหมือนแห้งแล้วบ่
ไม่แห้งแล้ว
เหมือนแห้งแล้วเอาวะ
ถ้าได้กินข้าวเที่ยงอยู่เนาะ ออกมาจากบ้าน
อุ้ยปลาไหลเลยแต่หัวนะมึงเอาโถ
เอาทำไม
โอ้ย
หยอกกันมาเนี่ยหยอกกัน
มาตอนนี้
หยอก ว่าจะหยอกปลาไหลมาดิไปทางไหนล่ะวะว่าเนี่ยว่าเห็นดอก
ก็สิอยู่แต่มุมนั่น
เออก็อยู่ตัวนี้ทำไม
แน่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  เป็นหยังไง
พี่แล้วโอ้ยอยู่หลังโอ้อะ
เอา
ผู้กันเศร้าแห้งไหลจนมาน้ำหอด
ไปเรื่อง
มือกล้องมา เอาเสียเลยสองตัว
อยู่ยินดีมากอยู่
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
ข้างล่างมันแกนข้างในมันก็เห็น
มาจมมาโอ้โหโอ้โห ไปยังไงน่ะ
โอ้อยู่หลังโอ่งนั่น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 
บ่รู้ละเนี่ยมันหมุนอยู่นี่มันหมุนนี่มันหมุนนี่ นี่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  เอานี่นี่นี่อยู่นี่ไปเบียงบ่ยันมันอยู่ลึกๆมันหมุนมันหมุน
มันก็จับเอาเลย
บ่ปลาไหลกับปลาคอละหมุนมาดิ
มันหมุนดิน
ปลาไหลละ
ปลาไหลปลาไหล
ก็เหมือนลงเล็กกว่านั้นหรอก
จิ้มเข้าไปถึงมันพอดีเนาะ
โอ้สายหน่อยได้หลายเด้เนาะ
เห็นบ่
หายเงียบแล้วครับตอนนี้ รอรุ่นอีกต่อไปเดี๋ยวรอมันขึ้น
เลย
บ่มันหรอมันขึ้นมาหาแกประคองอ่ะ
เดี๋ยวพักกล้องเจอกันครับแห พออีกแล้ว พักกล้องบ่ได้แป๊บเดียวครับ โผล่มาทันทีเลยป่า โอ้
นี่ประคอง
ผู้กันบ่ลงแล้วเราเมื่อยแล้วนะครับ หมดแล้ว
เอามาก่อน
ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน อ่ะแหมาแล้วแหมาแล้วครับ
โอ้ปลาไหลตัวนั้นเขาบ่ทันได้เนี่ยเนาะ
บัว
นี่ได้อีกแต้มหนึ่ง พูดอีกแล้ว
นั่นเด้อยู่รอมือนี่ อยู่รอมือนั่นน่ะข้างซ้ายนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตรงขึ้นไปหันละนั่นละละละนั่นละนั่นนั่นนั่นเออนั่น
เป็นจำนวน
นั่นดิคือคนละตัว
ปะคอ ได้ปลาไหลบ่เนี่ย
เอาปลาไหลเห็นอยู่หันหลังหันเนาะ
เอ๊ะ
โอ้ปลาอย่างปูโชว์นะ ของน้อยโอ้ปลาคอน้อยครับ
ปลาไหลพี่
มามามาบ่ต้องวัน
แห่มาแล้วบ้านเนี่ย
ดึงแล้วเนี่ย
กวมเลยดึงบัวทางเลย
ดึงคนละข้างงุ้มเลยบัดนี้ได้แล้วนั่นมันย่านแห
โอ้ยปลาไหลนะ เอา
ปลาเข็ง
เอานี่
มาแม่นเลยเนาะ
ปลาเข็ง
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ปลาขอ
โอ้โว้ ฝั่งนู้น
โอ้โห
โอ้ ไปแล้วครับคืนแล้วฝั่งนั้นเดี๋ยวอยู่ในนี้
ตัวน้อยวะ เดี๋ยวก่อนว่ายิบ
โอกอยู่ขวามือโอกบอกนั่นไหนนั่นไหนเออนั่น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 
มามันหลามัน
จับ
นั่นแม่โอกหอบกันเลยปลาคอ ปลายังไงนะ โอ้ปลาสลิดก็มีหลายนะครับ
เอากูลงมา
ปลาสลิดใหญ่เลย
เอาสิเลยบัดนี้
ทอดแซ่บนะครับ โอ้โห มาโชว์พี่เลย โอ้สุดยอดครับปลาไหลมีนะรุ่นเล่าข้าวเดียวกันตัวใหญ่อยู่ อันนี้บ่หนารอดครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาสลิดครับลูกไส้ทอดกรอบให้ลูกไส้กิน
โอ้เห็นมั้ย
โอ้โห ติดแล้วครับเรียบร้อยครับปลาไหล ปลาไหลแน่นอนปลาไหลแน่นอนครับ โอ้ เบ็ด เอา
โอ้หยอกปลาที่ไหนจังว่าเอานี่ นั่นไหนออกแล้ว
ออกเลยดิ
นั่นน่ะ
เอ้าดึงไปไปดิ
ถ่ายแล้ว โบว่างกล่องเลย
เฮ้ลูกตาเฮ้
โอ้ โชว์ครับแต้มนี้ตัวใหญ่ครับนี่โอ้โห นี่ครับใส่แหครับพ่อพาดครับ อู้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ เอาต้องมีอีกอย่างหน่อยหนึ่งตัว กับปลาไหลอีกหนึ่งตัวแน่นอน บ่น่าพลาด
ตัวหนึ่ง
ปลาคอตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โอ้โอ้
ว่าตัวนี้พระท่านได้มันอยู่ ว่าอะไรอ่ะ
ปวดถูเราหาแต่ปลาไหลอยู่ทางคุณ ไม่สื่อกับปลาไหล
ต้มปลาไหลกี่ขัง
ต้มปลาไหลเนาะ
ต้มเปียดปลาไหล
เมนูต้มเป็ดปลาไหลนะครับหลังจากนี้ ส่วนปลาอื่นก็เก็บไว้ครับไม่ใช่ปัญหา
ไปไหน
ไอ้นี่ขึ้นไปติดตั้งไฟ <laughs>
ไปไหน
เงียบแล้วครับ
โอ้พี่โอ้เอ๊ะนี่ไหนไหน หัวกูรู้เลย เห็นไหม มันอยู่นี่แล้วมันออกแล้ว ไม่ยอมออกแล้วได้บัตร
ออกแห
บอกงี้เลย ทำไมครับตัวหันละ
เห็นรวยลายรวยลายอยู่ โอ้โอ้โอ้ ปวดคุ้มนะปลาไหล
เอาที่ป้อม
ปลาไหลท่าโอ้ นี่ครับสุดยอดครับ ตัวนี้โอ้ปลาคอใหญ่ครับมาดูใกล้ๆเลยของแท้ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ วิ่งอันนี้ ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย โยนไปหาซีเบียเลยครับ โอ้โห ปูกันเงียบไปเมื่อกี้นึกว่าอย่างนะครับเราคุ้มนะครับเราจับได้แล้ว เป็นไปตามแผนครับเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่สองตัวไง เอาเดี๋ยวสู่ปลาไหลอีกน้อยครับแล้วก็สิบันนี้ก็สิพากันไป ตั้งต้มเป็ดปลาไหลสดแซ่บๆใส่ สิพากันต้มใส่นี่นะครับ ใบกะเพราใบกะเพราหินกะเพราปลา กะเพรามันเผ็ดกะเพราอันนี้เผ็ดของแท้เลย ไม่ยังอ่ะ ปลาไหลหลายครั้งอีหลีขนาดบ่ได้หาในหูในหยังเนาะ ผมมือจะได้สาหน่อยๆจังซี่มันก็พากันอยู่จังไดครับ เงินไหลมันคือหลายบัดนี้
เอาไหน
สำหรับมื้อนี้ก็พอ ในการหาปลาสำนีก่อนบัดนี้ก็สิไป ทำกับข้าวเมนูกินกันนะครับ ช็อตเก็บแหช็อตเก็บแห ได้อีกใส่คือเอาคือจับแล้วเมื่อกี้ เอาปล่อยลงติ
โอ้
ใส่โอ้นั่นๆอยู่มือโอเค โอ้แหมูลเมิดครับพี่น้อง <laughs> ขาดแท้ๆ นั่นครับ ตัวใหญ่อยู่
พ่อต่อก็ลูกเคยอ่ะ
เวลานั้นมัน เอาขึ้นตากไว้มันนั่นสักก่อน
โชว์ผลงาน โอ้โห
ว้าว
ไปปิดเกมครับไปพ่อเมนูให้หมอกันครับบ้านนี้ โอ้โห ดูครับ เยอะเลย ปลาไหลก็มีเยอะปลาไหล
ถ้าเราดูตรงนี้ดีกว่า
เยอะไหมพี่เนี่ย
นั่นมองมาอีกแล้วมันชอบมาทางนี้มานะ
3 มื้อแล้วสูบ4,700แล้วไปเห็นหนังนี่ แล้วยืนมันอยู่เสือ
ปลาย่างมันก็เอาไปเฮ็ดกับบักเขียอกมันเด้อ ปลาย่าง
ห้องทองด้วยน้ำเก๊กฮวยครับผม ล่อต้มเป็ดเฮาครับผมกล้องอาจจะ บดีแน่เด้อครับพอดีกับเปลี่ยนกล้องนั้นแบตหมดครับผมกล้องเดิมที่ใส่ท้ายประจำครับ หนูต้องกินนมก่อนลูกกินนมก่อนวันนี้หนูเหนื่อยทั้งวันแล้ว อยู่บ้านสวนทุ่งนาหากินนมก่อน
หนูโตแล้วหนูไม่กินนม
ไหน พี่ใหญ่ไหนเนี่ยไหนล่ะไปนอนกินนมไปย่างโตมาให้เร็ว
ไปนั่งกินก็ยาก
ต้มเป็ดปลาไหลครับ
บ่มีโทรศัพท์ว่าสิโทรให้กอบมาเอาไปปลาไปแม่นปน
แมน
เปียเปียเปีย ยี่หอย
กี่หอย
ยี่หอยยี่หอย
แก้ว ต้มเป็ดจี้หอย อ่ะ นวลกันไป ครับข้าวเหนียว ตามแบบฉบับวิถีอีสาน
อย่าสร้างผู้ใหญ่
ต่อด้วยน้ำเก๊กฮวย นี่น้ำเก๊กฮวย พี่เดไปไหนล่ะลูก เดี๋ยวกินปลาช่อนปลาช่อนพ่อกำลังทำให้อยู่ นี่ไงปลาช่อน
พี่เลบอก
นี่
ปลานี่ทำไมมันยาวจัง
ตัวสีน้ำตาล
ตัวสีน้ำตาลเนี่ยทำไมมันยาวจัง
คันมันไม่เต็ม
ไหน
เนี่ย แล้วเนี่ย เห็นนี้ เห็นนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเลยแล้วเดี๋ยวพ่อนี่ปลาช่อนพี่เล
เอาเห็นนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีนะครับทุกการติดตามนะครับคือกำลังใจสุดแสนพิเศษในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับพวกเราเรรัน channel นะครับ ตามแบบฉบับการเลี้ยงวัวควายนะครับและวิถีอีสานเกษตรอีสานนะครับผม อันนี้ก็ส่งท้ายกันด้วยต้มเป็ดปลาไหลนะครับกับน้ำเก๊กฮวยแซ่บๆเย็นๆนะครับ โอเค บ๊ายบายพบกันไหมครับผม
ฉันนอนอยู่เนี่ย
แซ่บบ่ปู ลุงชาแซ่บบ่ลุงชา
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
แซ่บคักได้บรรยากาศ
ไปไหนผู้ออกมือนี่โอเคบ่จับปลา โอเค เมื่อย
นี่ล้างไปเนี่ย
เอาพี่เล่บ๊ายบายลูกบ๊ายบายพี่เล่บาย
ได้บรร